อย่าทำในสิ่งที่ไม่มีสิทธิ์ อย่าคิดในสิ่งที่ไม่มีค่า อย่ารอคอยในสิ่งที่ไม่มีมา อย่าไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่มีจริงนะครับผมขอให้อยู่กับความจริงในปัจจุบันกันนะครับเพื่อนๆครับ ยืนหยัดอยู่บนความจริงให้ได้นะครับผมนะครับ พบกันอีกแล้วนะผมกับเด็กวานซืนนะครับเด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับกับผมจะพามาชมเหรียญหลวงปู่ทวดครับปีศูนย์หกนะครับผมวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ สมัยที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับได้รับนิมนต์ให้มาช่วยงานทางวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับที่ถูกไฟไหม้นะครับในครั้งนั้นหลวงปู่ทิม ได้ไปจำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับและทางวัดเอี่ยมวรนุชได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่เป็นระลึกเพื่อหาทุนมาบูรณะวัดเช่นกันนะครับ โดยการจัดสร้างก็ใช้พิมพ์พระหลวงปู่ทวดของวัดช้างให้นะครับมาเป็นแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งสร้างด้วยกันหลายแบบทั้งมีทั้งพระกิ่งอุบาเกงนะครับผม พระบูชาเหรียญหล่อนะครับพระปั๊มหนังสือเหรียญปั๊มเสมาเหรียญปั๊มรูปไข่นะครับ และพระอาจารย์ทิมท่านได้เป็นเจ้าภาพพิธีในการจัดสร้างพร้อมทั้งผสมสูตรหลักๆนะ และทำพิธีปลุกเสกให้อย่างดีนะครับพร้อมกับพระเกจิอาจารย์แห่งยุคนั้นอีกหลายรูปนะครับผม นะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ โดยพิธีพุทธาภิเษกนะครับจัดขึ้นสามวันสามคืนนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหก และในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ พศสองพันห้าร้อยสิบหก เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นครับได้อาราธนาพระคณาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูป ร่วมพิธีพุทธามหาภิเษกนะครับพระเกจิอาจารย์ที่เดืองเวทด้านอาคม นะครับ เช่นนะครับ หลวงพ่อทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อกวยวัดโคสิดารามหลวงปู่ดูวัดสแก หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงปู่เขียววัดหงมนครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลาหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองและก็หลวงพ่อเสงวัดกัญญานิมิตรนะครับผม น่าได้ว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดที่ผ่านการปลุกเสกอย่างยอดเยี่ยมนะครับ หนึ่งในประวัติการการสร้างที่ชัดเจนและวงการนิยมเป็นมาตรฐานสายที่สะสมหลวงปู่ทวดนะครับต่างก็เก็บสะสมมาไว้อย่างนี้นะครับและเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ อยากได้ของดีว่างั้นครับผมนะครับ ราคายังแตะต้องได้นะครับผมอ่านะครับแต่พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาชมกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับ อ่านะครับฟังประวัติพอต้องเขียนไปแล้วนะครับอ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ผมจะดู ในการที่ผมสังเกตว่าอันนี้เป็นปีศูนย์หกเขาเรียกว่ารุ่นสี่ปีศูนย์หกดูตรงตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ตรงที่ไหลท่านนี่ครับตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้จะมีสองเส้นเห็นไหมครับนี่นี่หนึ่งสองนะครับเส้นที่ไหลนะครับเพื่อนๆวัดเอี่ยมวรนุชที่กทมนะครับเห็นไหมครับ อันที่ไหลครับมีสองเส้นเห็นไหมครับปกติจะมีเส้นเดียวนะครับ จะดูเส้นเสี้ยนตามตามคอตามนี้นะครับเพียบเลยนะครับเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนไหลลงมาข้างๆหูครับพวกนี้ ครับ ขออนุญาตนะครับนี่นะครับเดี๋ยว ซูมมาแล้วอ่าโฟกัสยากนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่นี่ครับเส้นเสี้ยนเส้นแสดูง่ายนะครับ เลียงนิดน้อยนะครับ เส้นสายฝนผ่าลงมาหมดเลยครับ และความเก่านี่กับเก่าโดยธรรมชาตินะครับข้าวปีคราบอะไรขึ้นนี่ครับดำๆนะครับ จะเป็นกระไหลเงินอาบาก้านะครับ เราจะมีค่าพวกนี้ดำๆขึ้นมาเพราะการเวลาก็จะทำให้ สีสันเปลี่ยนไปนะครับวัสดุ อ่านะครับ นี่ดูนะครับเห็นไหมครับดูความชัดนะครับนี่เส้นเส้นวิ่งคำว่าพอนี่ครับเห็นไหม วิ่งตัดลงมาครับ ดูนะครับเห็นไหมครับเหรียญแทบจะยังไม่สึกนะครับแต่ว่าความเก่าเข้ามานะครับ นี่ดูนะครับดูที่เส้นที่คอท่านนะครับนี่ครับ ที่คอข้างหูนะครับใต้คอใต้คางท่านนะครับ สังเกตรุ่นนี้อย่างนึงคือคางจะชิดกับนะครับกับผ้าสังกตินะครับผมรุ่นนี้นี่เห็นไหมครับ คางท่านนะครับจะชิดกับ สังฆานะครับ นะครับ ตัวนี้มีสองเส้นนะครับที่ไหลนะครับ นะครับด้านนี้นะครับแค่นี้นะครับด้านหน้าดูหูห่วงครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้สังเกตง่ายดูส่องไปดูที่ดวงตาหลวงพ่อทิมนะครับ ข้างในดวงตาท่านจะเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับหลังจากเม็ดตาดำแล้วก็จะเห็นไหมเม็ดตาดำเป็นก้อนแล้วก็มีเส้นเสี้ยนนะวิ่งเต็มเลยนะครับนะครับ ลูกตานะครับนะครับ และองค์นี้ครับแทบจะยังไม่ได้ใช้เลยดูเส้นเสี้ยนในหูท่านนะครับ สองฝั่งนะครับแล้วก็แก้มกล้ามเนื้อนี่เต็มเลยนะครับ เส้นที่คอท่านวิ่งมากล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเห็นไหมครับเส้นที่คอพวกนี้ครับ ริ้วจีวรเห็นไหม เป็นตั้งเป็นตั้งแล้วตัวหนังสือครับพระครูวิสัยโสพลนะครับทิมนะครับ ชัดเจนตัวใหญ่แล้วก็ คำว่าพระเนี่ยพอพานจะขึ้นไปอยู่บนนี่ครับบนเส้นไหลท่านเลยนะครับบนไหลเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเออนะครับ ความเก่าเข้ามาแทนนะครับอ่า นี่ครับหน้าปีครับไหลขึ้นมา แต่พระยังไม่สึกเลยนะครับจมูกมือสวยเป๊ะเลยครับองค์นี้ครับดูตำหนิที่หูห่วงนะครับแบบนี้นะครับหูห่วงนะครับมีเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็รูเจาะเล็กๆนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวก็คือเส้นรอบวงนะครับ นะครับดูตัวยันนะครับ ต่ออักขระยันชัดเจนนะครับ องศายันชัดเจนนะ เห็นแท้ดูง่ายนะครับเหรียญนี้นะครับ ขอบนะครับเป็นแบบนี้นะครับขอบตัดนะครับ อืมครับผมดูฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับขอบตัดนะครับผมนะครับอ่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ นี่นะครับฟืบ ชัดเจนนะครับโอ้โห พ่อทวดนะครับผมรุ่นสี่ปีศูนย์หกนะครับออกที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับผมพระอาจารย์ปลุกเสกกันเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ อี พี นะครับ ที่ว่ามีสาระมีอะไรก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจแก่เด็กวานซืนครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ